เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับช่องจิงโจ้แมนนะครับผม วันนี้เราเราจะมาแบบพาทุกคนดูว่าร่างทั้งหมดของลูฟี่มีอะไรบ้าง เกียร์เออมีอะไรบ้างนะครับผม ก็อย่าให้เสียเวลานะ ไปดูกันเลย
ギアセカンド。
Gear Second หรือเกียร์สองในภาษาไทย ปรากฏตัวครั้งแรกมาในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งลักษณะของมันก็คือเป็นร่างกายที่มีสีชมพูบางส่วน มีไอน้ำออกมาจากร่างกาย ซึ่งการทำแบบนี้จะเป็นทำได้แค่เฉพาะมนุษย์ยางเท่านั้น คือการปั๊มเนื้อข้างใน ซึ่งถ้าคนปกติทำอย่างนั้นก็คงตาย แต่ลูฟี่เป็นยางจึงสามารถทำได้ และการที่ทำได้นั้นทำให้ร่างนี้นั้นมีความเร็วอยู่สูงมาก ซึ่งร่างนี้ต้นแบบของความเร็วได้มาจากท่าโซของพวก ซี พี ไนน์ ที่ลูฟี่ได้เห็น
ギアサード。
เอ่อ ไอเกียร์ซาโดนี่มันเป็นของภาษาญี่ปุ่น ถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Gear Third ภาษาไทยคือเกียร์สาม กดตัวขึ้นมาในตอนที่ สามร้อยสี่ ซึ่งลักษณะของมันคือการที่ลูฟี่นั้นจะเป่าลมเข้าไปในนิ้วตัวเอง ทำให้ร่างกายนั้นได้รับลมเข้าไปและขยายใหญ่ขึ้น เหมือนกับมือของคนยักษ์หรือตัวของคนยักษ์ ซึ่งถ้าเป็นคนปกติเป่าก็คงตุ้ม แต่ลูฟี่เป็นยางจึงสามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก่อน สอง ปีลูฟี่ได้ใช้ท่านี้แล้วพอใช้เสร็จจะหดตัวเล็กลง แต่พอหลังจาก สอง ปี time skip ลูฟี่ได้ฝึกฝนเพิ่มเติมจนทำให้ไม่ต้องตัวหดเล็กลงได้
ギアフォースバウンドマン。
Gear Fourth Boundman ภาษาไทยเกียร์สี่เบลแมน ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ซึ่งลูฟี่ใช้ร่างนี้ต่อสู้กับโดฟลามิงโก ในการที่ลูฟี่นั้นจะทำให้เป็นร่างนี้ได้ก็คือการเป่าลมที่แขนคล้ายๆกับเกียร์สาม แต่จะต่างจากเกียร์สามตรงที่เกียร์สามนั้นจะเป่าได้เฉพาะส่วน แต่สำหรับเกียร์สี่เบลแมนจะเป่าให้ทั้งส่วนนั้นใหญ่ขึ้น และผสมผสานเข้ากับฮาคิเกาะฮาคิราชันและฮาคิสังเกต จนเกิดเป็นร่างเกียร์สี่เบลแมน มนุษย์เด้งดึง ซึ่งจุดเด่นของร่างนี้ก็คือ พลังในการโจมตีครับผมที่ตีแรงแบบโคตรๆเลยนะ อืม
ギアフォースタンクマン。
Gear Fourth Tank Man หรือภาษาไทยเกียร์สี่ Tank Man เอ่อร่างนี้เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาในตอนที่ แปดร้อยหก ซึ่งลักษณะการแปลงกายหรือคือการเป็นเกียร์สี่ Tank Man เนี่ย ไม่ได้ต่างอะไรกับการเกียร์สี่ร่างเบลแมนนะครับผมเหมือนกันเดๆนะ แต่เพียงแต่เนี่ย ร่างเนี้ยลูฟี่เนี่ยที่ใช้ต่อสู้กับแครกเกอร์เนี่ยลูฟี่นะครับผมกินแครกเกอร์จนอิ่มเต็มท้องนะทำให้ลูฟี่เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่าอ้วนเอ่ออ้วนเลยแหละเออทำให้มันกลายเป็นร่างแทงแมนนะครับผม ซึ่งร่างนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือพลังการป้องกันนะครับผมเรียกได้ว่าป้องกันแบบสุดๆเลยนะครับผมอืม
ギアフォーススネークマン。
Gear Fourth Snake Man หรือภาษาไทยเกียร์สี่ Snake Man ปรากฏตัวครั้งแรกออกมาในตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ร่างนี้เนี่ยก็อยู่ในวงจรของเกียร์สี่เหมือนเดิมนะ แต่จุดเด่นของร่างนี้เนี่ยคือต่างจากเกียร์ทั่วๆไป เพราะเกียร์สี่เนี่ยไม่ว่าจะร่าง Boundman หรือ Tank Man เนี่ยจะออกแนวอ้วนๆบวมๆหน่อย แต่ร่างนี้เนี่ยมาแนวหล่อเท่เลยนะผมผอมๆนะ ปกติเลยนะร่างแบบกล้ามปกติอ่ะเออ ซึ่งการที่ผอมแบบเนี้ยมันทำให้ร่างนี้เนี่ยมีความเร็วสูงมากนะ คือลูฟี่เนี่ยใช้ร่างนี้ไม่บ่อยเพราะว่าแรงโจมตีเนี่ยน้อยแต่ความเร็วเนี่ยสูง เลยใช้ได้แค่ต่อสู้กับพวกที่มีฮาคิสังเกตขั้นสูง ที่แบบมองเห็นอนาคตได้เช่นคาตากุริอะไรเงี้ยนั่นแหละนะครับผมร่างนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือความเร็วนั่นเอง
ギアフィフス。
Gear Fifth หรือภาษาไทยเกียร์ห้าปรากฏตัวครั้งแรกมาในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการตื่นของผลโกมุโกมุ หรือชื่อจริงของผลนี้ก็คือ ผลฮิโตฮิโตะสายโซออนพันสัตว์มายา โมเดลเทพนิกะ ซึ่งร่างนี้นั้นลูฟี่นะได้ใช้ต่อสู้กับไคโด ลักษณะร่างก็คือขาวทั้งตัว เอาง่ายคือขาวหมดเลยอะขาวแบบขาวโพลนเลยอะเออ ซึ่งร่างนี้เนี่ยสามารถทำได้เหมือนแบบอารมณ์ยางผลตื่นเลยนะ ก็คือสามารถหยิบจับทุกอย่างนะให้เป็นยางได้ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะกลายเป็นยางนะ และลูฟี่เนี่ยสามารถทำอะไรได้อิสระตามที่อยากจะทำเลย อย่างเช่น อยากบินก็บินได้ อยากขยายร่างก็ขยายได้ แล้วก็อยากหยิบสายฟ้ามาฟาดเล่นก็ทำได้ด้วยนะ โอ้ยโหดจริงๆเกียร์ห้าสุดยอด มาไปดูกันเลยนะสำหรับตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด